สวัสดีครับ วันนี้ลูกค้าส่งกล่อง k ห้า แปด t แปด หนึ่ง นะครับ มาด้วยการปั้มค้างนะครับ ก็ทำการรีวิวให้ดูนะครับ แล้วก็ทดสอบกับเครื่องซิมของเราเลยนะครับ เปิดสวิตช์กุญแจนะครับ ปั๊มทำงานนะครับ แล้วก็ติดตลอดเวลาจริงๆด้วยนะครับ แบบนี้คือปั้มค้างนะครับ อันนี้สตาร์ทกุญแจนะครับ ระบบหัวฉีดทำงานนะครับ ไฟคอยหัวเทียนทำงานแต่ปั๊มไม่ตัดนะครับ แบบนี้ค้างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูหลังแก้ไขเสร็จครับ อันนี้คือหลังแก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ k ห้า แปด t แปด หนึ่ง นะครับ มาด้วยการปั้มค้างนะครับ ก็ทดสอบกับเครื่องซิมนะครับ เปิดกุญแจนะครับ ปั๊มต้องตัดแบบนี้นะครับ อันนี้คือลองอีกทีนึงนะครับ เปิดแล้วนะครับ ปั๊มจะต้องตัดแบบนี้นะครับ ถึงสามารถใช้งานได้นะครับ พอเปิดตัดแล้วลองสตาร์ทเครื่องยนต์ ปั๊มจะต้องทำงาน ไฟจุดระเบิดต้องออก หัวฉีดต้องทำงานนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ถ้าใครจะส่งซ่อมนะครับ สามารถทักมาขอข้อมูลได้นะครับ ขอบคุณครับ